ฐานข้อมูลสงขลาคดีศึกษา เรื่อง ตะพังในคาบสมุทรสทิงพระ จัดทำโดย สำนักศิลปะและวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา หน่วยอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมธรรมชาติและศิลปกรรมท้องถิ่นจังหวัดสงขลา คำว่าตะพัง มีรากศัพท์มาจากภาษาเขมรว่า ตอปะเรียง แปลว่า บ่อหรือสระน้ำที่ขุดขึ้น ไทยรับเอาคำนี้มาใช้ในความหมายเดียวกัน แต่แปลงเป็นหลายรูปแบบ เช่น ตะพัง ตะพัง สะพัง กะพัง หรือพัง ส่วนใหญ่เป็นชื่อของสระน้ำในบริเวณสถานที่ หรือโบราณสถานที่เคยได้รับอิทธิพลของขอมหรือเขมรโบราณ จากหลักฐานทางโบราณคดีเกี่ยวกับการเลือกที่ตั้ง ชุมชนโบราณ โดยยึดแหล่งน้ำเป็นสำคัญนั้น แต่ละท้องถิ่นอาจจะมีข้อจำกัดแตกต่างกันไป บางส่วนได้รับอิทธิพลการขุดสระในประเทศเขมร เพื่อใช้ในการอุปโภคและบริโภค และยังแฝงด้วยลัทธิศาสนาที่ได้รับอิทธิพลมาจากอินเดียและคติฮินดูที่เชื่อว่า โลกและสรรพสิ่งล้วนเกิดจากการสร้างของเทพเจ้า รวมไปถึงการประทานความสุขสมบูรณ์แก่มนุษย์โลก ดังนั้น การสร้างศาสนสถานในรูปแบบจำลองของภูมิจักรวาล จึงเป็นไปเพื่อการอุทิศถวายแก่เทพเจ้า เช่นปราสาทพนมรุ้ง ปราสาทเมืองต่ำ และโบราณสถานในหลายที่ของประเทศไทย ในภาคใต้ พบชุมชนโบราณที่ขยายตัวเป็นศูนย์กลางของบ้านเมือง ที่ตั้งอยู่บนสันทราย ไม่ห่างจากแนวลำน้ำ โดยมีการขุดคูเมืองให้เชื่อมต่อกับคลอง หรือการขุดสระไว้กักเก็บไว้น้ำไว้ใช้ ได้แก่ชุมชนสทิงพระ ซึ่งเจริญรุ่งเรืองในพุทธศตวรรษที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด บนคาบสมุทรสทิงพระ หลักฐานที่สำคัญของชุมชนแรกเริ่ม สมัยประวัติศาสตร์ บริเวณวัดพะโคะและใกล้เคียง คือถ้ำเขาคูหา และตะพังพระ ในพื้นที่คาบสมุทรสทิงพระ มีหลักฐานที่ปรากฏคือ ศิวลึง และแท่นฐานเสียบศิวลึง และพระอัคคสัตยะตามลัทธิไสยวนิกาย โดยถ้ำเขาคูหาเปรียบเสมือนศูนย์กลางของจักรวาลตามคติเขมร เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ เป็นศูนย์กลางของเมืองหรือชุมชน ใช้ทำพิธีกรรมทางศาสนา ศาสนาฮินดูจะมีพราหมณ์เป็นผู้ทำพิธี เช่นการส่งน้ำรูปเคารพที่อยู่ภายในห้องครรภคฤหะ น้ำที่ส่งแล้วก็จะไหลออกมาทางท่อน้ำเรียกว่าท่อโสมสูตร ซึ่งต่อออกมาภายนอกห้องครรภคฤหะ เพื่อที่ชาวบ้านจะได้นำน้ำศักดิ์สิทธิ์ไปใช้ การสร้างบาลายหรือตะพัง จึงเป็นภาระที่สำคัญของผู้ครองนคร ที่เมื่อขึ้นปกครองแล้ว ก็ต้องสร้างขึ้นอุทิศให้แก่บรรพบุรุษ หรือให้แก่ตนเอง และการสร้างบาลายให้กับประชาชน จะแสดงถึงบุญบารมีและอำนาจของผู้ครองนครด้วย ลักษณะเฉพาะที่แสดงถึงภูมิปัญญา การขุดตะพังถือเป็นวัฒนธรรมที่เกี่ยวเนื่องกับการจัดการทรัพยากรน้ำที่สำคัญ ถือเป็นเอกลักษณ์เฉพาะอย่างหนึ่งของคาบสมุทรสทิงพระ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในคาบสมุทรสทิงพระซึ่งอยู่ใกล้ทะเล เมื่อยามน้ำขึ้นก็จะเอ่อเข้ามาในแผ่นดินมาก ทำให้หาน้ำจืดเพื่อการอุปโภคบริโภคได้ยาก ในพื้นที่คาบสมุทรสทิงพระพบว่ามีตะพังอยู่ดักดื่นมากกว่า สองร้อย กว่าแห่ง และมีเนิ่นนานมามากกว่า หนึ่งร้อย ปี น้ำจากตะพังในอดีตมีประโยชน์นานับประการ เช่นการใช้สำหรับดื่ม การใช้สำหรับเพาะปลูก การใช้ประมงเพื่อเป็นอุ่นเรือ บางแห่งสำหรับออกทะเล และบางแห่งยังเป็นแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์เพื่อใช้ประกอบพิธีกรรม เช่นพังพระ พังชีออก พังชีตก พังชีแขก พังไทร เป็นต้น เอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งของตะพังในคาบสมุทรสทิงพระ คือการตั้งชื่อของตะพังที่มีความหมายน่าสนใจ ส่วนใหญ่จะบ่งบอกถึงคุณลักษณะที่มีคุณค่าทางด้านทำมาหากิน หรือบ่งบอกลักษณะเฉพาะบางอย่าง เช่น พังตุ่ม พังฟักทอง พังทลาย พังว่า และนอกจากนี้ในบริเวณพื้นที่รอบๆพังเหล่านี้ ยังปรากฏหลักฐานร่องรอยชุมชนโบราณ เช่นถ้วยโถโอชาม เครื่องสังคโลก ขวานขัดหินสมัยใหม่ พระพุทธรูปศิลาศิลปะฟูนัน ภาชนะดินเผาสมัยศรีวิชัย ถ้วยชามจีนสมัยราชวงศ์ซ้อง ราชวงศ์ง่วน ราชวงศ์เม่ง ลูกประคำห้อยคอช้างเป็นต้น ตะพังที่ปรากฏอยู่ในคาบสมุทรสทิงพระมีขนาดแตกต่างกันไป ส่วนใหญ่เป็นลักษณะสี่เหลี่ยมจัตุรัส และมีขนาดประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เมตรขึ้นไป ตะพังที่มีขนาดใหญ่ที่สุดที่พบคือ ตะพังพระ บริเวณตำบลชุมพล ที่มีขนาดใหญ่ถึง สามร้อยคูณสามร้อย เมตร สภาพปัจจุบัน เมื่อสังคมได้เปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาผ่านมาช้านาน มีการนำแหล่งน้ำจากแหล่งอื่นมาใช้แทนการใช้น้ำจากตะพัง เช่นการขุดเจาะน้ำบาดาล การทำน้ำประปา การกักเก็บน้ำฝนด้วยวิธีอื่นๆเป็นต้น ทำให้การใช้น้ำประโยชน์จากตะพังลดน้อยลง จนในที่สุดตะพังต่างๆ ได้ถูกปล่อยปละละเลย จนมีสภาพตื้นเขิน หรือรกร้างว่างเปล่า บางแห่งชาวบ้านได้ปล่อยสัตว์เลี้ยงลงไปอาบ แช่ หรือนำเศษวัสดุทางการเกษตร ไปแช่จนทำให้น้ำตะพังเน่าเสีย บางแห่งถึงแม้จะเป็นหนองน้ำอยู่ แต่ชาวบ้านก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์อีกต่อไป จากการสำรวจสภาพของตะพังพบว่าตะพังที่ตั้งอยู่ในอำเภอระโนด อำเภอสทิงพระ และอำเภอเสียงนคร รวมตะพังที่สำรวจได้ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ กว่าแห่ง ตั้งอยู่ในพื้นที่อำเภอระโนด แปดสิบเจ็ด แห่ง พื้นที่อำเภอสทิงพระ เจ็ดสิบห้า แห่ง พื้นที่อำเภอสิงหนคร ยี่สิบแปด แห่ง โดยกระจายตัวอยู่บนสันทรายเก่า บริเวณกึ่งคาบสมุทรสทิงพระ ที่ลุ่มระหว่างสันทราย และบางส่วนก็อยู่ใกล้วัดหรือภายในวัดในคาบสมุทรสทิงพระ โดยมีการใช้ประโยชน์จากตะพังในปัจจุบันคือ การใช้ประโยชน์เพื่อการอุปโภคบริโภค การใช้ประโยชน์ด้านเกษตรกรรม การใช้ประโยชน์ด้านคมนาคม การใช้ประโยชน์ด้านความเชื่อหรือพิธีกรรม การใช้ประโยชน์เพื่อการพักผ่อนหย่อนใจ